รถทรายจมครับพี่น้อง เนี่ยรถหินกำลังลากครับ ไม่รู้จะลากขึ้นหรือเปล่าครับผม รอติดตามชมกันครับ เขากำลังจะทำการลากครับ จะขึ้นหรือเปล่าเนาะนี่ จมข้างเดียว จวด <laughs> เดี๋ยวมาชมกันครับว่าจะขึ้นหรือเปล่าครับ อ้าว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว โอ้ ง่ายแท้ ง่ายเกิน เนี่ย หลุมยังลึกครับ โอ้ สุดจัด สุดจัด